สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Carzanova ครับวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถยนต์ MG Maxus 7 นะครับรถ MPV ที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยราคาเขาดีที่สุดเลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเปิดตัวอยู่ที่ราคา 1,749,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับลดลงมา 370,000 บาทเหลืออยู่ที่ 1,399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปทดลองขับนะครับแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังครับว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจและจุดไหนที่ต้องปรับปรุงบ้างกับ Maxus 7 คันนี้ครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปทดลองขับกันนะครับผมจะมาดูฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถกันก่อนละกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับก็จะมาพร้อมหน้าจอที่เป็นแบบทัชสกรีนนะครับซึ่งแบ่งเป็น2ส่วนนะมี split ระหว่างหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับซึ่งก็จะบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆแล้วก็หน้าจอกลางนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะคอยเอาไว้สำหรับตั้งค่าต่างๆของตัวรถนั่นเองนะครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับก็จะมีปุ่มที่เป็นแบบสัมผัสนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลดล็อก การล็อกรถแล้วก็เรื่องของตัวเปิดประตูข้างนะครับไฟฟ้าก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับ ในขณะที่เรื่องของระบบเกียร์นะก็จะเป็นก้านอยู่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับด้านซ้ายก็จะปรับเรื่องของไฟเรื่องของระบบปัดน้ำฝนต่างๆนะครับบริเวณหลังคาเป็นแบบซันรูฟนะครับเป็น Panoramic Glass Sunroof นะแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะก็มีเฉดกั้นให้ด้วยตัวเบาะนะครับเบาะคนขับกับเบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับคนขับมีปรับลุมบ้าด้วยและที่สำคัญนะครับมีเป่าลมร้อนแล้วก็ลมเย็นด้วยอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับรถที่เอามาขายในเมืองไทยนะเพราะว่าเราจอดตากแดดเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีตัวเป่าลมเย็นช่วยให้มันระบายความร้อนจากตัวเบาะได้พอสมควรดีพอสมควรเลยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังแท้เป็นหนังนัปป้านะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น บริเวณคอนโซลด้านหน้าเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่าเบาะแถว2แถว3เป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ เข้ามาที่นั่งตอนหลังนะครับก็จะเป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดปิดได้ทั้งตัวมือจับแล้วก็ตัวสวิตช์ด้านนี้นะครับข้างหน้าก็มีตัวกดให้นะซึ่งผมก็ได้ลองเปิดให้ดูไปแล้วนะครับตัวเบาะแถว2นะครับไม่มีไฟฟ้านะครับเป็นระบบปรับมือนะซึ่งรถในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปรับมือแมนนวลทั้งหมดนะครับก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับมีตัววางแขนมาให้ทั้งสองฝั่งนะต้องบอกว่าตัว Maxus 7 เนี่ยตัวรถเขาค่อนข้างกว้างแล้วก็ค่อนข้างยาวนะถ้าเทียบกับมิติรถที่เป็น MPV ไซส์นี้ราคานี้นะครับอ่ะเรื่องของระบบแอร์ตอนหลังสามารถปรับเองได้นะ จะปรับอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ปรับได้นะครับ เป็นแบบ touch screen ให้นะ แล้วก็มี USB-C ให้นะครับ ตรงนี้เป็น ช่องวางแก้วให้นะครับ ที่สำคัญตัวที่มันเป็นแบบ captain seat ของตัว Maxus 7 เนี่ย walk through ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ก็ใครที่มีเด็กเล็ก หรือว่าจะเดินไปที่นั่งตอนหลังเนี่ยสามารถเดินได้ง่ายนะครับแอร์นะครับช่องแอร์มีบริเวณหลังคาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของฟีเจอร์ในแถว 2 นะครับ ต้องบอกว่าตัวเบาะเขานั่งสบายด้วยนะไซส์ไม่เล็กมากนะครับ แล้วก็ บริเวณขาเนี่ย สามารถยืดสอดเข้าไปใต้เบาะที่นั่งด้านหน้าด้วย ผมถือว่าบริเวณที่วางขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือเรื่องของเวลาเข้าออกนะครับ ตัวประตูเนี่ยค่อนข้างเตี้ยไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างตัวสูงเนาะถ้าออกเนี่ยจะต้องก้มหัวออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองออกให้ดูนะฮะ อ่ะอึ๊บ ถ้าเข้ามาไม่ก้มหัวนี่มีโอกาสโดนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ต้องระวังนิดนึงเวลาเข้าออกในตัวของ Maxus 7 ตัวนี้ครับ ตัวเบาะแถว 3 นะครับ ต้องบอกว่าเอาจริงๆ ตัวของ texture หนังต่างๆของเขาเนี่ยที่เป็นหนังแท้ Nappa เนี่ย feeling การนั่งมันนั่งได้ดีมากนะ แล้วก็มีช่องแอร์บริเวณด้านบนนะครับ ช่วงขานี่สไลด์มาสุดนะ ต้องบอกว่านั่งได้นะ ผมถือว่าคนไซส์ใหญ่ๆนั่งได้เลย และที่สำคัญ ตัวพนักพิงเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าศีรษะเนี่ยถ้าคนตัวสูงหน่อยเนี่ย มันจะค่อนข้างติดสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะ แล้วก็มี USB Type C มาให้นะครับ ก็ต้องถือว่าแถว 3 เนี่ยสามารถนั่งได้จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ห้องเก็บของท้ายรถกันดีกว่าห้องสัมภาระเป็นยังไงนะครับ ว่าสามารถพับเบาะได้แบบไหนบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ มาครับเรามาลองดูด้านท้ายกันสำหรับเก็บสัมภาระนะ ว่า Maxus 7 เนี่ยเขาสามารถเก็บสัมภาระได้ขนาดไหน นะครับ ถ้าใส่เบาะแถว 3 เข้าไปนะครับ ไม่พับเก็บนะครับ ก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้ ไม่ใหญ่มากอะไรนะครับ แต่ถ้าอยากจะเก็บของก็ สามารถพับเบาะลงไปได้นะครับ นี่ ฟับนี่ง่ายๆเลย นะครับ แต่อันนี้ก็จะเย็นนิดนึงนะฮะรถทดสอบ นะครับ ก็ประมาณนี้สามารถขนของได้นะครับ หลังจากที่เราดูฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถกันไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาเข้าเรื่องสมรรถนะการขับขี่กันดีกว่าครับสำหรับตัว MG Maxus 7 อันนี้นะครับ จุดแรกเลยที่ผมต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้เนี่ยแม่ตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะจดจำค่าที่เราตั้งค่าไว้ได้ก่อนที่จะ ดับเครื่องนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องใหม่เนี่ยค่าต่างๆ ก็จะกลับคืนโรงงานค่าที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเซฟไว้ได้นะ เอาละครับหลังจากที่เราตั้งค่าต่างๆแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะออกไปลองขับกันนะครับว่าเจ้า MG Maxus 7 คันนี้สมรรถนะการขับขี่เป็นยังไง ไม่รอช้าดีกว่าครับ เราไปลองกันเลยดีกว่าครับอ่ะออกเดินทางไปปุ๊บนะจะได้ยินเสียงเห็นไหมตัวนี้เนี่ย Maxus 7 เนี่ยนะครับตัวมือเปิดประตูเนี่ยเขาจะเป็นมือเปิดประตูที่ราบเรียบไปกับตัวรถแล้วจะไม่เหมือน Maxus 9 นะครับ ซึ่งเวลาขับแรกๆเนี่ยผมเอามาวันแรกเนี่ยผมค่อนข้างตกใจกับเสียงที่ตัวมือเปิดประตูเนี่ยพอมันพุบเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างดัง อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงของมือเปิดประตูอัตโนมัติที่มันจะเรียบไปกับตัวรถนั่นเองนะครับขับแรกๆเนี่ยผมนึกว่าเฮ้ยผมไปเกี่ยวใครหรือเปล่าอ่ะคราวนี้เรามาลองเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ดีกว่านะครับสำหรับตัว Maxus 7 ต้องบอกว่าเขายกเซตตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมาจากตัว Maxus 9 เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะperformance ดีกว่าคล่องตัวกว่าตัว Maxus 9 แน่ๆนะครับ โดยมอเตอร์เดี่ยวตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ขับหน้านะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มาอยู่ที่ 90 กิโลวัตต์อาวครับซึ่งก็จะเท่ากับตัว Maxus 9 ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของระยะทางการขับขี่เนี่ยทุกอย่างมันเท่ากันนะครับ แต่ตัวรถเนี่ย ของเขาเบากว่านะ ตัว MG Maxus 7 เนี่ยน้ำหนักอยู่แค่ 2 ตัน 2 เอง ซึ่งจะเบากว่าตัว Maxus 9 อยู่ประมาณ 200 โล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็เลยจะค่อนข้างให้ระยะทางการวิ่งที่ไกลกว่านะครับ โดยถ้าดูตามสเปคแล้วเนี่ย NEDC นะมาตรฐานการวัดต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยตัว Maxus 7 เนี่ยจะวิ่งได้ไกลกว่า 30 โล โดยตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 570 นะครับ Maxus 9 จะอยู่ 540 แต่ผมลองชาร์จเต็มเมื่อเช้านะครับ 100% ใช้งานจริงได้อยู่ 460 กิโลเมตรนะครับ ก็คงเป็นมาตรวัดแบบ WLTP นะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานกันจริงๆ แล้วระยะทำการเนี่ยผมว่าอยู่ประมาณ 400 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ ส่วนเรื่องของระบบช่วงล่างนะต้องบอกว่าตัว MG Maxus 7 เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบคู่แข่งในตลาดนะ เพราะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถ MPV นะครับ โดยเฉพาะเป็นกลุ่มของMid Size หรือว่าเป็น Compact Size เนี่ยต้องบอกว่า MG Maxus 7 เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบกับคู่แข่งนะ เพราะว่าอย่างค่ายญี่ปุ่นนะครับที่เขาเปิดตัว MPV ตัว Compact มาเนี่ยเขาเป็นช่วงล่างแบบ ด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ แต่ตัว Maxus 7 เนี่ยช่วงล่างหลังเป็น Multi Link นะครับ ซึ่ง Feeling การขับเนี่ยก็จะให้ความนุ่มนวลนะครับ เราขับในเมืองก็จะรู้สึกว่าช่วงล่างหลังนุ่มนวลไม่ค่อยกระเด้งกระดอนนะครับ แต่ถ้าขับความเร็วสูงเนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่นะใช้ได้เลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันย้วยมันโยนอะไรมากมายนะ ผมเคยได้ไปขับตอนเปิดตัว ซึ่งตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าช่วงล่างมันค่อนข้างนิ่มค่อนข้างย้วย ค่อนข้างโยนเลยนะครับ แต่พอมาขับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน firm ขึ้น มันนุ่มนวลแต่ว่ามันเกาะถนนมากขึ้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทาง MG เนี่ยเขาไปปรับเซตเรื่องของ fine tuning เรื่องช่วงล่างอะไรหรือเปล่า แต่รู้สึกว่ามันขับดีขึ้นนะครับ แต่อันนั้นก็เป็น first impression นะตอนที่ผมขับตอนช่วงเปิดตัว แต่ตอนนี้เนี่ยได้เอาลองมาขับยาวๆ วิ่งทางไกลดูวิ่งใช้งานอยู่ 2-3 วัน รู้สึกว่าเออเฮ้ยช่วงล่างมันดีขึ้น ด้านระบบพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้า EPS อยู่แล้วนะ ตามสไตล์ของรถไฟฟ้ายุคนี้เขานะครับ ซึ่งก็สามารถปรับโหมดต่างๆ ได้ 3 โหมดนะครับสำหรับใครที่อยากจะขับพวงมาลัยเบาๆ ก็สามารถปรับโหมด comfort ได้นะครับพวงมาลัยก็จะค่อนข้างเบา ขับในเมืองใช้งานง่ายนะครับหรือถ้าใครชอบพวงมาลัยที่ค่อนข้างตึงมือหน่อยหนักๆหน่อย เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในช่วงความเร็วสูงเนี่ยเขาก็มีพวงมาลัยโหมดสปอร์ตมาให้นะรวมถึงเรื่องของระบบเบรกด้วยนะ ตัวนี้ก็สามารถปรับระบบเบรกได้นะครับ แบบ standard หรือว่าจะเป็นแบบสปอร์ต ก็จะให้การเบรกที่ค่อนข้างมั่นใจมากกว่า เรามาปิดท้ายกันเรื่องของราคากันดีกว่านะครับสำหรับตัว MG Maxus 7 ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 1,749,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าตอนนั้นก็ฮือฮาพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่ายังไม่มีรถกลุ่มนี้ออกมาเลย นอกจากตอนที่เขาเปิดตัวตัว Maxus 9 ออกมา ซึ่งตอนนั้นก็ 2 ล้านกว่าเนาะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยในกลุ่ม MPV เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น MPV สไตล์รถตู้ หรือว่า MPV ที่จะเป็นสไตล์แบบรถที่ไม่ได้เป็นสไตล์รถตู้ซะทีเดียวนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลาดมันค่อนข้างที่จะไม่ใช่ Blue Ocean ละมันค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งในตลาดมากมาย MG เขาก็เลยปรับราคาลงมา ตัวนี้อยู่ที่ 1,399,000 บาท ซึ่งต้องบอกว่าเอาจริงๆ ในรถกลุ่มที่เป็น MPV นะครับไซส์ขนาดนี้นะ ซึ่งต้องบอกว่ามิติตัวถังของเขาเนี่ยความยาวเขาเนี่ยประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็ฐานล้อเนี่ยประมาณ 3 เมตร เอาจริงๆ ไซส์เขาจริงๆ ก็เหมือนประมาณรถพวก PPV ทั่วไปนะ ก็ขับใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ไม่มีคู่แข่งในตลาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยราคานี้เนี่ยผมถือว่าเป็นการตั้งราคาที่น่าสนใจมากนะ 1,399,000 บาท แต่น่าแปลกใจนิดนึงครับว่าเราไม่ค่อยเห็น MG Maxus 7 วิ่งบนท้องถนนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองสอบถามทาง MG ไปว่า ยอดขายเป็นยังไงหลังจากที่ปรับราคาลงมา 370,000 บาทนะเขาบอกว่ายอดจองดีมาก แต่ตอนนี้ติดปัญหาที่ไม่ค่อยมีรถส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แม่น่าเสียดายนะ เพราะว่าตลาดกำลังเดินไปได้นะ แต่ไม่มีรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทาง MG เนี่ยจะต้องปรับปรุงนะ แล้วก็พัฒนาเรื่องของการส่งมอบรถยนต์ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยรถจีนเนี่ย เปิดตัวปุ๊บเนี่ยต้องมีรถส่งมอบนะฮะ ถ้าไม่มีรถส่งมอบเนี่ยลูกค้าหนีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ายคู่แข่งก็เปิดตัวกัน โอ้โหกระหน่ำ summer sale มาก ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใหม่ราคาปรับลดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รถที่อยู่ในความต้องการของลูกค้าเนี่ย ต้องมีรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทาง MG จะมีรถส่งมอบให้ลูกค้าได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แม่น่าเสียดายสำหรับการปรับลดราคาลงของตัว Maxus 7 ตัวนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาไปทดลองขับเจ้า MG Maxus 7 คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าราคาเห็นไหมครับ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็body size ต่างๆเนี่ยมันเป็นรถ MPV ไซส์กระทัดรัดนะ แต่ว่ามันไม่กระทัดรัดมาก มันมีความแบบโอ่โถง แล้วก็ใช้งานได้อย่างจริง ๆ เลยนะครับ ที่สำคัญราคาหลังจากปรับตัวลงมา 370,000 บาท ต้องบอกว่ามันทำให้เจ้า Maxus 7 คันนี้น่าสนใจขึ้น พอสมควรเลยทีเดียว และอย่างที่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยคนที่จองเนี่ยยังไม่ได้รับรถเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ต้องรีบไปจองนะครับที่โชว์รูม MG นะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจำนวนรถเขาจะมีส่งมอบได้ขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ ๆ วันนี้เราได้รู้แล้วนะว่า อะไรที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างที่ควรจะต้องปรับปรุงนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์อันนี้ผมบอกเลยว่าแม่ MG ต้องพัฒนานะ เพราะว่าการที่เราขึ้นรถแล้วต้องไปตั้งโหมดต่างๆ อะไรใหม่มากมายหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มันทำให้ตัวรถมันดูมีความพรีเมียมน้อยลงและที่สำคัญคือ มันทำให้เวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างที่จะจุกจิก แล้วก็น่ารำคาญนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ MG จะต้องเอาไปปรับปรุงนะครับ แต่เรื่องของสมรรถนะการขับขี่รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ภายในรถ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดานะครับเบาะนั่งแถว2นะครับแม้จะไม่ได้หรูหราเท่า Maxus 9 นะแต่ก็ถือว่าเป็นเบาะนั่งที่นั่งสบายทีเดียวเลยนะครับเพราะว่ารถไซส์นี้ส่วนใหญ่เนี่ยเบาะมันจะเล็ก แล้วก็การตำแหน่งการวางขาต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเมื่อยนะรวมถึงเรื่องสมรรถนะด้วยนะครับที่เขาให้มอเตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่เซตเดียวกับตัว Maxus 9 มาเลยทำให้เจ้า Maxus 7 เนี่ยขับขี่ได้อย่างสนุกด้วย และก็ช่วงล่างนะครับที่เป็นช่วงล่างหลังแบบ Multi Link นะครับก็จะเหนือกว่ารถ MPV Size Compact ในกลุ่มที่ขายในตลาดตอนนี้ ก็ต้องถือว่าด้วยราคาที่เปิดมาอย่างนี้นะครับมีส่วนลดให้ 370,000 บาท ก็ทำให้ MG Maxus 7 เนี่ยถือเป็นรถ MPV Size Compact ที่น่าสนใจในขณะนี้เลยทีเดียวครับ